อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24 เหตุผลที่อาร์เซนอลจะยังคงผงาดลุ้นคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ได้ ความเหนื่อยที่แตกต่าง ก่อนจะไปว่าถึงอย่างอื่น ลองดูตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอัปเดตล่าสุดกันก่อน ภายหลังจากเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ต่างก็เก็บชัยชนะได้ไม่พลาดเป้าทั้งสองฝั่ง อันดับ 1 คือแมนซิตี้แข่ง 34 นัดมี 82 แต้ม อันดับ 2 อาร์เซนอลแข่ง 35 นัดมี 81 แต้ม จะเห็นว่าแมนซิตี้กุมความได้เปรียบณตอนนี้เอาไว้ ในช่วงเวลาที่พรีเมียร์ลีกเหลือให้ไปต่อแค่ไม่กี่ก้าวเดิน ทีมของเป๊ปดีกว่าทั้งแต้ม ทั้งผลต่างประตูได้เสีย และกระทั่งโปรแกรมที่เหลือในเกมสแปนในมืออีกหนึ่งนัด อันที่จริง ตามความได้เปรียบทั้งหมด ถ้าหากแมนซิตี้เดินหน้าชนะต่ออีกแค่ 3 เกม หรือจะถึงนัดรองสุดท้ายกับไบรตันแล้วล่ะก็แชมป์พรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้จะตกเป็นของแมนซิตี้ทันที ด้วยช่องว่าง 4 แต้มก่อนเข้าสู่ช่วงปิดฤดูกาล อย่างไรก็ตามอาร์เซนอลก็ยังมีบางแง่มุมให้หยิบจับ ให้ความหวังของการพุ่งชนแชมป์ลีกหนแรกในรอบ 19 ปียังไม่สิ้นสุดลงไป นั่นเพราะถ้ามองลงไปให้ลึกกว่าแค่ฉากหน้า จะพบว่าแมนซิตี้ต้องเจออะไรที่หนักกว่าเยอะสำหรับคิวเตะ 1 เดือนสุดท้ายนี้ ในขณะที่อาร์เซนอลเหลือเกมลีกให้เล่น 3 นัดถ้วนๆไม่มีอะไรมากกว่านี้อีกแล้ว รักพี่เสียดายน้อง ต่อจากข้อที่แล้วก็ชัดเจนไปอีกว่าแมนซิตี้ต้องออกแรงและฝ่าฟันอีกเยอะ กว่าที่จะไปถึงเป้าหมายสูงสุดอย่างทริปเปิลแชมป์ซึ่งไม่มีใครในอังกฤษทำได้มาก่อน นอกจากแมนยูไนเต็ดในปี 1999 1 คือต้องเหนื่อยหนัก 2 คือเลี่ยงไม่ได้หรอกที่จะต้องเกิดอาการรักพี่เสียดายน้อง เริ่มต้นตั้งแต่คืนวันอังคารนี้กับนัดดวลเรอัลมาดริดที่ซานติอาโกบาร์นาบิว สมมุติถ้าเด็กๆของเป๊ป กวาร์ดิโอลาพลาดท่าเสียที สะดุดตอสีขาวๆล้มหน้าแหกขึ้นมา ไม่ว่าจะสกอร์ไหนก็ตาม สิ่งที่ตามมาก็คือ มันอาจเกิดอาการยอมเสี่ยงพักตัวหลากหลายรายของเป๊ป เช่นเออร์ลิงฮาแลนด์ เควินเดอบรอยน์ แจ็คกิลลิต อินคายกุนโดกัน ไม่ต้องเล่นเกมลีกช่วงสุดสัปดาห์ ที่จะบุกเตะเอเวอร์ตัน เพื่อสภาพร่างกายพร้อมที่สุดในการแก้มือกับเรอัลมาดริดในเอติฮัดสเตเดียมวันพุธหน้า อีกเช่นกัน ถ้ายอมเสี่ยงนั้นตามมาด้วยผลที่ไม่เข้ามือ ไม่อาจชนะที่กูดิสันพาร์คได้ ก็จะยิ่งเป็นภาวะแผ่นเสียงตกร่อง งานเข้าแมนซิตี้ทันที เพราะเมื่อหลังจากแพ้มาดริดแล้วก็ได้แค่เสมอเอเวอร์ตันเท่านั้น และยังไม่รู้ว่าเกมแก้มือกับมาดริดจะได้ผลหน้าไหน แข้งเรือเริ่มออกอากาศ ไม่ใช่ออกอาการผิดฟอร์ม แต่เรื่องของปัญหาการบาดเจ็บที่ดันมาเกิดขึ้นเอาในช่วงชี้เป็นชี้ตาย นาธานอาเก้ตัวสารพัดประโยชน์ในแดนหลังที่ลงสนามไปแล้ว 39 นัดในซีซั่นนี้ เล่นเกมนัดที่ชนะลีดยูไนเต็ด 2-1 ได้แค่ 54 นาทีเท่านั้น ก็ต้องโดนเปลี่ยนออกให้คลายวอลเกอร์ลงเล่นแทน พบว่าอาเก้บาดเจ็บบริเวณน่องซ้าย และถึงตรงนี้ยังไม่มีการยืนยันระยะพัก แต่ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะไม่พร้อมเล่นเกมกับมาดริดอังคารนี้เป็นอย่างน้อย ขณะเดียวกัน จอมทัพเบอร์หนึ่งอย่างเควินเดอบรอยอาจเรียกความฟิตกลับมาลงเล่นกับลีดได้แบบเต็มเกม ไม่โดนเปลี่ยนออกพัก แต่ก็ไม่มีใครกล้ายืนยันว่าเดอบรอยจะพร้อมยืนระยะ ระดับลงเล่นทุกนัดที่เหลือของซีซั่นนี้ได้หรือไม่ แน่นอนว่าเจ็บในช่วงนี้ไม่ดีเอาซะเลย เมื่อแมนซิตี้เล็งจะเหมารวบ 3 แชมป์ การขาดหายไปของแข้งคนใดคนหนึ่ง ย่อมส่งผลต่อการจัดทัพโรเตชันทีมในแต่ละเกมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ อาร์เซนอลกลับมาแล้ว พูดถึงอีกหนึ่งปัจจัยที่จะช่วยให้อาร์เซนอลยังหลงเหลือความหวังที่จะลุ้นสู่แชมป์พรีเมียร์ลีกไปให้สุดทาง นั่นคือปัจจัยเดียวที่อาร์เซนอลและมิเกล อาร์เตต้าสามารถควบคุมได้ก็คือเรื่องของฟอร์มการเล่นของตัวเอง ก็ต้องขอบคุณเชลซียุคแฟรงค์แลมพาร์ดว่ามาช่วยทำให้พี่ๆปืนโตเรียกความมั่นใจกลับคืนมาได้เยอะ เพราะหลังจากเสมอ 3 นัดติดต่อกัน อาร์เซนอลก็ฟื้นฟอร์มด้วยการฆ่าเชลซีอย่างง่ายดาย 3-1 ในเกมที่ฉีกสกอร์นำ 3-0 ในเพียงครึ่งชั่วโมงแรก สำคัญคืออาร์เซนอลยังสร้างความต่อเนื่องสวยๆได้ด้วยการบุกสยบนิวคาสเซิลถึงถิ่น 2-0 เมื่อคืนวันอาทิตย์ ท่ามกลางข้อเท็จจริงที่ว่านิวคาสเซิลชนะมาถึง 4 เกมซ้อนในถิ่นเซนต์เจมส์พาร์คก่อนหน้านี้ นี่คือการกลับมาชนะ 2 เกมซ้อน ที่ก็มีลุ้นยิงยาวได้ถึง 5 เกมติดต่อกันได้เหมือนกัน เมื่อดูจากโปรแกรม 3 นัดสุดท้ายที่รออยู่